ให้คุณขวัญพูดเรื่อง criteria คือเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ทางวัฒนธรรมมี หก ข้อแรกนะครับ แล้วก็เกณฑ์ทางด้านธรรมชาติข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบ นะครับ เกณฑ์ทางธรรมชาตินะครับ เอ่อการเสนอมรดกโลกอันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณคุณขวัญจะอธิบายรายละเอียดว่า การเราขอมรดกโลกในซีกเราเราทำงาน หก ข้อแค่นั้นเองนะครับ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ซีกที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นหน้าที่ของเอ่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือกรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาจะเป็นคนทำนะ เพราะฉะนั้นซีกเจ็ดเราก็ไม่จะไม่พูดถึงเราพูดถึงข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก นะครับ ว่าว่าเกณฑ์มีอะไรบ้าง แล้วก็แนวของเรื่องการทำเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็ที่เราได้มาแล้วคือเกณฑ์ข้อไหนข้อไหนนะครับ อย่างอยุธยาสุโขทัยก็เกณฑ์ไม่เหมือนกัน บ้านเชียงก็เกณฑ์ไม่เหมือนกัน แล้วก็ที่เราจะขอใหม่ก็เกณฑ์ไม่เหมือนกัน ให้คุณขวัญอธิบายรายละเอียดเรื่อง criteria หรือว่าเกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์ เอ่อสระเอกอไก่นอนเนนทอนำโทกรัตนะครับ เกณฑ์เนี่ยก็คือ criteria หลักเกณฑ์นะฮะ
หลักเกณฑ์ ก็สไลด์เนี่ยค่ะทำมาให้น้องวงศกรโดยเฉพาะ เพราะว่าน้อง present เรื่อง convention ใช่ไหมเอ่อแล้วที่อาจารย์วอลเลนเขาบอกว่าเอ่อควรจะ use your own words ใช่ไหมคะ คือใช้คำของตัวเองซึ่ง convention เนี่ยมันจะยาวมาก ซึ่ง criteria ของมรดกโลกเนี่ยมันก็ยาวมาก ทุกท่านจะมีเอกสารอยู่ในแฟ้มแล้วนะคะ มันจะมีหน้าที่มี criteria ทั้งหมด สิบ ข้อ หก ข้อ เป็นทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย ก็พี่ก็เลยทำสรุปมาว่าถ้ามันเป็น keyword ของแต่ละข้อเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อย่างข้อแรกเนี่ยก็คือเอ่อเขาต้องการที่ถ้าแหล่งมรดกที่ไหนที่มีลักษณะที่เข้าข่ายเกณฑ์ข้อหนึ่งข้อใดในหกข้อต่อไปนี้ก็ให้สามารถที่จะเสนอเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมได้ ก็อย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นผลงานชิ้นเอกที่แสดงถึงอัจฉริยภาพของมนุษย์ อันนี้คือภาษาอังกฤษมันพูดเต็มแบบนั้น แต่ว่า keyword ของมันคือเป็น masterpiece ดังนั้นก็เลยทำสไลด์ว่า masterpiece ขึ้นมานะคะ ส่วนข้อสองเนี่ยคือแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่มีแสดงถึงการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรมจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งและมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของโลกมนุษยชาติ คือทุกข้อเนี่ยมันต้องสำคัญระดับโลกระดับมนุษยชาติทั้งนั้น ถ้าสำคัญแค่ในระดับท้องถิ่นหรือว่าในระดับชาติเนี่ยก็ไม่ถึงมาตรฐานที่จะเสนอเป็นมรดกโลกได้นะคะ แล้วข้อที่สามคือ civilization คือแหล่งอารยธรรมต่างๆ ในประเทศไทยเราก็สุโขทัย อยุธยา บ้านเชียง ทั้งสามแหล่งนี้เราก็ได้เกณฑ์ข้อ civilization ทั้งนั้นนะคะ ก็คือแหล่งวัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งอารยธรรมอยู่แล้วนะ แล้วส่วน type ก็คือเอ่อเขาจะบอกว่าแหล่งที่มี มีลักษณะที่เป็นเอ่อสิ่งก่อสร้างสสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีหรือว่าภูมิทัศน์วัฒนธรรมลักษณะต่างๆเนี่ยแต่ละ type เนี่ยก็จะสามารถที่จะเสนอเป็นมรดกโลกได้ถ้าไม่ได้เข้าข่ายในข้อ หนึ่ง สอง สาม ที่ผ่านมา ส่วนข้อ ห้า ก็จะเป็นแหล่งมรดกที่เอ่อจะอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายหรือว่าศูนย์ใกล้จะสูญสลายจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านความเจริญของโลกอะค่ะก็จะทำให้อารยธรรมเนี่ยสูญหายไปเขาก็จะให้อยู่ในเกณฑ์ข้อนี้ได้ หรือว่าข้อสุดท้ายก็คือเอ่อข้อ หกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ tangible ก็คือวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ หรือว่าวัฒนธรรมทางนามธรรม ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าควรที่จะเสนอร่วมกับข้ออื่นๆอีก ห้า ข้อข้างต้น เพราะว่าแหล่งมรดกโลกเนี่ยมีข้อบังคับอยู่ข้อหนึ่งว่าจะต้องเป็นเอ่ออสังหาริมทรัพย์ จะเป็นสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ เพราะว่าสังหาริมทรัพย์เนี่ยหรือว่าเอ่อ tangible heritage เนี่ยก็จะไปเข้าอีก convention หนึ่งไม่ใช่ convention World Heritage แล้วก็ซึ่งไอ้ intangible ของ World Heritage เนี่ยมันจะมีสาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าจะต้องสัมพันธ์กับเหตุการณ์วิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม ความคิดความเชื่อ ศิลปะหรือวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับแหล่งโบราณสถาน แหล่งมรดกวัฒนธรรมอย่างอย่างตรงๆอย่างอย่างอย่างสัมพันธ์กันโดยหนักแน่นนะคะ
List นะครับ
ขอขอช่วยอธิบายเรื่อง mix ระหว่าง cultural and natural
อ๋อ อย่างนี้ครับ คือ คือแหล่งอ่ะจะมีอยู่สามประเภทนะครับ คือแหล่งเอ่อ cultural heritage อันหนึ่ง กับแหล่งอีกอันหนึ่งซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นคนทำก็คือแหล่ง natural heritage นะครับ แล้วก็แหล่งประเภทที่สามก็คือลูกผสมนะครับ ระหว่างเราเรียก mix นะครับ mix คือลูกผสมนะครับ อยู่ระหว่าง คือมีทั้งธรรมชาติและทั้งวัฒนธรรมนะครับ ชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะ
Mix
Mix site เลย
mix mix แล้วก็ ed
M I X E D นะครับ
mix
นะครับ ก็ก็จะเป็นตัวอย่างของ mix เนี่ย บ้านเราไม่มี บ้านเรามีธรรมชาติกับธรรมชาติ วัฒนธรรมกับวัฒนธรรมนะครับ แต่ถ้า mix นี่ก็มีตัวอย่างของแหล่งอะไรที่เปรูนะฮะ ที่เปรู เปรูมันมีทั้งธรรมชาติทั้งวัฒนธรรมอยู่ในแหล่งเดียวกัน ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว มันเยอะ พอดีทางเราไม่ไม่ได้ทำเรื่องนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้มีตัวอย่างมากนักนะครับ เอ่อ แหล่งนะครับ list นะ เอ่อ จาก เอ่อ ปีที่แล้วใช่ไหม อันนี้ล่าสุดนะ
ล่าสุดเลย
ล่าสุดก็คือ ถ้าเป็นสีแดง
Yes
แดงคือ แดงคืออะไร
คือ อีกแล้ว เป็นรูปที่ work
น่าจะเป็น
Endanger
อ๋อ แดงนี่คือ endanger นะครับ สีเหลืองคืออะไร
สีเหลืองคือ cultural
สีเหลืองคือ culture สีเขียวก็คือ เขียวก็คือธรรมชาตินะครับ
แล้วก็สีเหลืองกับเขียวคือ
แล้วก็เหลืองเขียวตราบราซิลนะ เขียวเหลืองอยู่ในในวงกลมเดียวกันก็คือแหล่ง mix แหล่งผสมนะครับ สีแดงก็คืออยู่ในภาวะอันตรายนะครับ เยรูซาเล็มเมื่อกี้ภาพแรกก็อยู่ในภาวะอันตรายนะครับ ปัจจุบันในโลกมีอยู่ เก้าร้อยหกสิบสอง แหล่งนะครับ เอ่อ เป็นซีกวัฒนธรรม เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป็นซีกธรรมชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า เป็น mix ก็คือลูกผสมระหว่างธรรมชาติกับวัฒนธรรม ยี่สิบเก้า แหล่งนะครับ การขึ้นทะเบียนนะครับ การขึ้นทะเบียนเนี่ย เราทางเราเองไม่ได้ขึ้นทะเบียนกันมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็เราทำรุ่นแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ช่วงนั้นนะครับ หลังจากเราสมัครเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ยี่สามสิบใช่ไหม สองพันสามสิบ เราสมัครเป็นภาคีอนุสัญญา ปั๊บ ช่วงนั้น มรดกโลกยังไม่ดัง ยังไม่บูมนะครับ พอยังไม่บูมเนี่ย ทาง U ทาง ยู เอ็น โดย ยูเนสโก โดยศูนย์มรดกโลกที่ปารีสเนี่ย พอยังไม่บูมเขาก็ต้องหาลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาให้เราเลยว่า ส่งผู้เชี่ยวชาญมาคุยกับทางเราเลยว่า ประเทศคุณมีแหล่งอะไรบ้างที่จะขึ้นเป็นมรดกโลกได้ เราก็เสนอแหล่งขึ้นไป สามสี่ แหล่งนะครับ ช่วงแรกที่ทำกันมา นี่คือเบื้องหลังของการทำงานนะก็คือเราเสนอสุโขทัย เราเสนอสุโขทัยเนี่ย เอ่อ แล้วก็อยุธยา แล้วก็ บ้านเชียง ห้วยขาแข้ง เราเสนอทั้งหมด สี่ รายการในในช่วงแรกนะครับ สุโขทัยด้วยความที่เราเจ้าเล่ห์นะครับ เราก็มองเห็นว่าสุโขทัยเนี่ย ถ้าขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ย มันมีเมืองที่ร่วมสมัย ก็คือศรีสัชนาลัยกับกำแพงเพชรมันร่วมสมัยเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกันเพราะมีถนนพระร่วงเชื่อมต่อเดินทางด้วยกันทั้งสามเมืองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเครือข่ายที่เป็นเดินทางด้วยกัน สุโขทัยอยู่กลาง ศรีสัชนาลัยอยู่ข้างบน กำแพงเพชรอยู่ที่ซีกตะวันตกนะครับ มีถนนพระร่วงเป็น connection นะครับ ก็ ก็ถือโอกาสมั่วนิ่มนะครับ เอาทั้งสามเมืองเข้าเป็นเมืองเดียวนะครับ นั่นคือสุโขทัย อยุธยา ก็ใช้ตัวเขาเองเป็น เป็น เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าเป็น เป็นสมบัตินะฮะ แล้วก็บ้านเชียง บ้านเชียงก็อยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็ห้วยขาแข้ง ห้วยขาแข้งนี่คนทำ คนทำห้วยขาแข้งคนแรกคือใคร คุณสืบนาคเสถียร นะครับ ซึ่งตอนหลังก็ยังไม่ทันได้ทำถึงไหนแกก็ตายซะก่อนนะครับ ห้วยขาแข้งครูสืบเป็นคนทำ ทำเอกสารนะครับ ส่วนทางเราก็มีพี่นิคม พี่นิคมมุสิกคามะนะเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ สมัยนั้นเราขึ้นกับกระทรวงศึกษานะครับ ก็มีคุณสาวิตรีสุวรรณสถิตเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของของทางกระทรวงศึกษาธิการก็มาช่วยเราทำที่พื้นที่ทำไอ้จอยจำพื้นที่ได้นะจอยก็คือใต้ถุนของสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยทำกันใต้ถุนเลยนะครับ ก็คือเอาโต๊ะประชุมมานั่งกันตรงนั้นแหละ แล้วก็นั่งทำกันตรงนั้นเลยนะครับ สถานที่เกิดเหตุที่อยู่นั่นแหละนะครับ นั่งประชุมกันอยู่ตรงนั้น นั่งเขียนกันตรงนั้นแหละ เขียนกันหลายวันกว่าจะออกมาเป็นกลั่นออกมาได้ประมาณนักสี่ห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ทำกันประชุมตั้งนานได้แค่นี้นะฮะ หน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วก็แผนที่ของสุโขทัยก็ทำด้วยกระดาษ เอ สี่ แผนที่ของขอบเขตอุทยานนะครับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่เนี่ย อยู่ในกระดาษ เอ สี่ เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ถึง เอ สี่ เลย
<laughs> เบื้องหลังนะครับ
แต่ว่ามือต่างหาก
สมัยนั้นทำประมาณ ห้า หก เจ็ด แผ่นนะครับเพราะว่าทางยูเนสโกเขายังไม่ดังไง
เนี่ย
ไอ้ ไอ้มรดกโลกยังไม่ดัง เพราะนั้นเขาต้องมาง้อเรา ทางยูเนสโกต้องมาง้อเรา
เนี่ยค่ะ สองหน้าครึ่งสองหน้าครึ่งรวมที่อยู่ของผู้ส่งแล้วด้วย
นะครับ อยุธยาเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณเนี้ยประมาณ สามสี่ หน้ากระดาษ แผนที่ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ
อยุธยามีสองหน้าไม่ถึงสองหน้าดีแล้วก็แผนที่ก็ดักมีคือตัวนี้
นะครับ บ้านเชียง
บางเชียง
ก็แบบเดียวกัน แต่บ้านเชียงนี่ยังไม่มีแผนที่นะครับ เสนอมาด้วยเอกสารล้วนๆ
สี่หน้าค่ะบางเชียงสี่หน้า
แต่ปี
แล้วไม่มีแผนที่
แล้วก็ปีที่บ้านเชียง ส่งเข้าไปปีแรกปรากฏว่าได้สามแหล่งก็คือสุโขทัย สุพรรณซึ่งซึ่งรวมกำแพงเพชรศรีสัชนาลัยเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็อยุธยาได้บ้านเชียงตกนะครับ ห้วยขาแข้งได้ บ้านเชียงตกเพราะว่าคนประเมินเขาไม่เข้าใจว่าอะไรมันอยู่ใต้ดิน และเป็นอารยธรรมใต้ดินเป็นนามธรรมมาก แล้วทำไมถึงเป็นมรดกจะขอเป็นมรดกโลก เอ่อ เบื้องหลังก็คือ เอ่อ ดรเอียนกลอเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกัน เคยได้ยินชื่อใช่ไหมเอียนกลอเวอร์เนี่ย เพื่อนกับผม เขาบอกว่าเขาจะฝากเพื่อนมาคนหนึ่งให้ไปรับที่สนามบิน ผมจำชื่อไม่ได้แล้วคนที่เขาฝากมาชื่ออะไรไม่รู้นะ ในช่วงเกิดเหตุช่วงนั้นหลังจากบ้านเชียงไม่ได้เป็นมรดกโลกนะ เข้ามาผมก็ไปรับที่สนามบินและดูแลเขา แล้วเขาบอกเขาจะไปอุดร ไปบ้านเชียง ไปดูไซต์ ก็จัดการเรื่องธุรการให้เขาเสร็จว่าต้องไปเจอใครโดยเจอใครต่อใคร โดยไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้คนนั้นแหละมันจะมาประเมินเรื่องบ้านเชียงนะครับ หลังจากมันตกไปแล้วนะ หลังจากบ้านเชียงครั้งแรกตกไปแล้ว เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขามาเป็นความลับมากเลยว่าไอ้หมอเนี่ยคนเนี้ยจะมาประเมินบ้านเชียงซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ว่าประเมินรอบแรกตกนะฮะ เราก็ดูแลเขาอย่างดีแล้วก็ส่งกลับขึ้นเครื่องบินไปขากลับอย่างเรียบร้อยนะครับ เพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อไอ้หมอนี่เอง มาประเมินบ้านเชียงให้ได้เป็นนะครับ ก็โดยความผาซื่อเราก็ดูแลต้อนรับกันอย่างดีเพื่อนมาก็ดูแลกันไปตามประสานะครับ นะก็ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเล่าเป็นเรื่องเบื้องหลังของการทำงานในยุคนั้นแต่ว่า เบื้องหลังในต่อมาเมื่ออาจารย์อดุลหลังจากเราได้เป็นมรดกโลกสี่แห่งแล้วทางธรรมชาติหนึ่งแห่งแล้วก็ ทางด้านวัฒนธรรมสามแห่งนะครับต่อมาในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับอาจารย์อดุล ก็เสนอ tentative list tentative list คืออะไรก็คือบัญชีเบื้องต้น ยังไม่ได้เป็นมรดกโลก tentative list ก็คือเป็นบัญชีชั่วคราวหรือบัญชีเบื้องต้นนะครับ เอ่อใช้เอกสารในการเขียนประมาณสักสิบหน้าได้มั้ง นะครับรวมเขียนถึงความสำคัญอะไรต่างๆซึ่งรายละเอียดของการเขียนเนี่ย เราไม่มีตัวอย่างแจกนะ
เราไม่เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย
อ่าครับ เอ่อสมัยอาจารย์อดุลเขียนขอไว้สองแห่งก็คือภูมิพระบาทนะครับกับเส้นทางมรดกวัฒนธรรมจากพิมายไปถึงปราสาทตาเมือนธมนะครับคือสมัยอาจารย์อดุลทำในสองห้าสี่เจ็ดนะครับและเราก็ต้องรับมรดกตัวนี้มาทำต่อ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเราเริ่มทำกันมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันก็ ประสบอุปสรรคโน่นนี่บ้างก็ไปตามเรื่องนะครับก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับแล้วเราก็เสนอ tentative แหล่งใหม่เข้าไปนะครับ tentative list แหล่งใหม่ก็คือพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชครับ เอ่อมีคนช่วยกันทำอยู่แถวๆนี้ครับอยู่ชั้นสามนะชั้นสองของตึกเนี้ยครับเป็นคนทำ ก็ ไม่ไม่ต้องเล่าให้ฟังว่ามีใครในรายละเอียดนะครับ ว่าแต่สรุปแล้วก็คือพวกเราที่เป็นพวกโบราณคดีเนี่ยครับ สามคนจะเป็นมือหลักในการทำ tentative list ของวัดมหาธาตุนครศรีธรรมราช มาจากฝีมือของนักโบราณคดีล้วนนะครับ เขียนโดยเอกสารมีตัวอย่างให้ดูไหม ครับก็คือเล่มนี้นะครับ เขียนเสร็จแล้วส่งไปตามขั้นตอน ส่งไปตามขั้นตอน เรื่อยๆจากมือเราไปถึงผ่านกรมกรมไปถึงเสนอกระทรวงกระทรวงส่งไปถึงกระทรวงทรัพย์ในฐานะเลขานุการกระทรวงทรัพย์ส่งไปถึงปารีสศูนย์มรดกโลกที่ปารีสพอส่งไปพอถึงปารีสปั๊บเขาก็ประกาศขึ้นเว็บไซต์เลยว่าวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชได้รับการเสนอชื่อขึ้นเป็น มรดกโลก เป็นบัญชีเบื้องต้นแล้วนะครับก็ประเทศไทยจะมีอยู่ สามแหล่งที่เป็นทางด้านวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งซึ่งเสนอโดยกระทรวงทรัพย์เสนอไปปีก่อนหน้านี้ปีคือแก่งกระจาน ที่มีข่าวช้างตายเยอะๆนั่นแหละแก่งกระจานก็อยู่ใน tentative list ทางด้าน ธรรมชาตินะครับ ก็เพราะฉะนั้นเมืองไทยจะมี Tentative list ค้างอยู่ สี่ แห่งนะครับ ส่วน World Heritage World Heritage List เมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วเมืองไทยเรามีอยู่ตอนนี้เมืองไทยเรามีอยู่ ห้า รายการนะครับ นอกจาก สี่ รายการที่เราพูดเมื่อกี้สุโขทัยอยุธยาบ้านเฉียงห้วยขาแข้งแล้วก็เพิ่มมาหนึ่งรายการก็คือ ดงพญาเย็นเขาใหญ่ ซึ่งเพิ่มมาทีหลังเป็นยุคหลังแล้วนะครับ เป็นยุคหลังยุคหลังเนี่ยกับยุคแรกต่างยังไง ยุคแรกเป็นยุคของกระดาษ เอ สี่ ห้า หน้า ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่คุณขวัญยกขึ้นให้ดูเมื่อกี้นะ ยุคแรกคือยูเนสโกมาช่วยทำทำด้วยกระดาษ เอ สี่ ห้า หน้ารวมรวมแผนผังนะครับ พอมายุคหลังเนี่ยมันเริ่มดังมรดกโลกมันเริ่มดัง เริ่มเริ่มมีนักท่องเที่ยว เอ่อเข้ามาเยอะมาก ก็เลย ยูเนสโกมันไม่ง้อเราแล้ว เราต้องง้อมันแล้วตอนนี้นะ เราต้องเขียนเอกสารหนาขนาดที่สิบนะฮะเป็นสิบสิบเออเป็นร้อยร้อยหน้านะครับ เขียนบรรยายความสำคัญของแหล่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเป็น tentative แล้วเราก็ต้องเขียนเขาเรียก nomination dossier nomination file เขียนเข้าไปเป็นร้อยร้อยหน้า เพื่อเขียนให้เห็นความสำคัญ เพราะนั้น เอ่อพวก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ ดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับ กว่าจะได้เป็นก็สาหัสเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องเขียนเอกสารแบบรุ่นใหม่เนี่ย แบบแบบเกณฑ์เกณฑ์ข้อใหม่เนี่ย เกณฑ์เกณฑ์ใหม่ที่ยูเนสโกวางไว้เนี่ย หลายร้อยหน้ารวมทั้งแผนผังรายละเอียดเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็ ก็เป็น วิธีการทำงาน ทั้งสองระดับก็คือทั้ง tentative list และก็ World Heritage List นะครับ วิธีการเขียนเอกสารต่างกัน tentative list อย่างที่ยกให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือ tentative list ส่วน nomination dossier เนี่ยปึกเริ่มเลยหนาเป็นคืบเลยนะครับ Tentative list จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างดูอีกที ตามตัวนี้นะครับ ในเอกสารก็จะเขียนเริ่มต้นด้วย justification นะครับ พวกนี้เอาเริ่มเริ่มต้นด้วยทางกราฟิกก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยชื่อแหล่ง ชื่อแหล่ง เจ้าของคนเสนอ เครือข่ายอีเมลอะไร นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นี่มองไม่เห็นเลยผมชี้ให้ดูเฉยๆนะครับว่าพิกัด พิกัดทางภูมิศาสตร์ แล้วก็แผนที่ แผนที่อย่างเช่นเนี่ยแผนที่ของ ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีเส้นสีเหลืองเนี่ยคือ boundary ของของของพื้นที่ก็คือ buffer zone แล้วก็เขียนตัวสีแดงๆนี่ก็คือ core zone นะครับ แล้วเราส่งเข้าไปทำแผนที่พิกัดตาม จี ไอ เอส เป๊ะนะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย justification นะครับ description justification แล้วก็ S O U V O U V ก็คือ justification นะครับ แล้วก็ O U V outstanding UNESCO value.